สวัสดีค่ะกระซิบบอกเล่ายินดีต้อนรับทุกๆท่านเลยนะคะ กดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะคะ
ท่านใดที่กำลังมองหาตามหารถกระบะราคาประหยัดนะคะ แนะนำเจ้านี้เลยค่ะ ประหยัดและส่งได้ด้วยนะคะ Mitsubishi strada แคป ค่ะทุกท่าน รถกระบะสภาพพร้อมใช้งานนะคะ ขับทางไกลได้ค่ะ วิ่งได้ปกติใช้งานได้ยาวๆ เครื่องยนต์ดีเซล 2.5 เทอร์โบนะคะ ประหยัดมากๆ พวงมาลัยเป็น power ค่ะ เลี้ยวง่ายนะคะ กระจกไฟฟ้าขึ้นลงปกติทั้ง 2 บานค่ะ เป็นเกียร์ธรรมดาไม่เด้งไม่หลุด เกียร์เข้าครบได้ปกติเลยค่ะ ราคา 59,000 บาทนะคะ ราคานี้คือมีเอกสารให้ครบ สีเขียวกับดำ ลงเล่มเรียบร้อยทุกท่านถูกต้องตามเล่มเลยนะคะ คัสซีสวยทั้งเส้นไม่มีดาม ฝาท้ายเปิดได้ พื้นกระบะทำสีชมพูหวานเจี๊ยบนะคะ ตามนี้เลยค่ะ ภาษีพรบปี 66 เดือนกันยาเล่มเอกสารมีครบ ล้อแม็กขอบ 18 TE37 ยางปี 19 นะคะ 59,000 บาทค่ะ ไปตามสภาพแบบนี้เลย ถูกใจท่านใดติดต่อโทรคุยกันได้ ตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิปเลยนะคะ คุยเจรจานัดหมายกันโดยตรงค่ะ เพื่อประโยชน์ของตัวท่าน แอดมินเพียงนำเสนอข้อมูลให้ทุกท่านได้รับชมเท่านั้น ในวันนี้ต้องลาไปก่อนแล้วนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะคะ เพื่อเป็นช่องทางที่เราจะได้มาพบเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ